สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูนุ๊กจะมาสอนเรื่องการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละนะคะแล้วก็การคูณจำนวนคละกับจำนวนนับนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะเริ่มข้อ1กันเลยนะคะก็คือเขียนโจทย์ไปก่อนก็คือ6คูณกับเศษ3ส่วน4นะคะคูณกับ1เศษ1ส่วน9พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็แปลงจำนวนคละตรงนี้นะเป็นเศษส่วนเกินอันนี้ก็ต้องแปลงเป็นเศษส่วนเกินเหมือนกันก็คือทำยังไงนะจำได้ไหมคะก็คือเอา6คูณกับ4ใช่ไหม6 4 24เสร็จปุ๊บได้24แล้วไปบวกกับ3 24 25 26 27ใช่ไหมคะก็จะเป็น27ส่วน4ใช่ไหมคูณกับแปลงก้อนนี้เป็นจำนวนคละเหมือนกันก็เอา9คูณ1ได้9ใช่ไหมคะแล้วก็มาบวกกับอีก1เป็น10ก็จะเป็น10ส่วน9ถูกไหมทีนี้มาคูณกันเลยแต่เด็กๆอย่าเพิ่งไปคูณ27คูณ10แบบนี้เลยนะเพราะว่าเลขมันจะเยอะเราคูณกันแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราต้องตัดทอนกันก่อนนะคะเขียนไปก่อนคูณแบบนี้ไปก่อนนะแล้วก็คูณกับ4คูณ9แบบนี้ใช่ไหมทีนี้เวลาการตัดยังไงก็คือจับคู่ข้างบนกับข้างล่างนะก็คือลองจับคู่นี้กับคู่นี้ก่อนนะ27กับ4ก็คือมีเลขอะไรนะที่มาหาร27แล้วก็4ได้ลงตัวมีไหมไม่มีใช่ไหมคะก็จับคู่ต่อไปนะ27กับ4ไม่ได้ใช่ไหมลบทิ้งต่อไปลองเอา27กับ9สิแบบนี้นะจับคู่แบบนี้นะคะก็คือเอา27เป็นตัวแรกก่อนนะก็คือ27ตัดกับ4ก่อนแล้วก็ไป27ตัดกับ9นะคะก็คือเลขอะไรนะที่สามารถหาร27และก็9ได้ลงตัวก็คือเลข9ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เอา9ไปหารเลย9 1 9ใช่ไหม9คูณเลย27 9 3 27แบบนี้เนาะโอเคต่อไปนะคะได้แล้วเนาะต่อไปเมื่อกี้เอา27กับ9ไปแล้วเนาะต่อไปลองเป็น10ลอง10บ้างนะ10กับ4เห็นไหมข้างบนกับข้างล่างต้องจับคู่แบบนี้นะเลขอะไรนะที่สามารถหาร10กับ4ได้ลงตัวก็คือเลข2ใช่ไหมก็เอา2ตัวนี้ไปหารทั้ง4และ10เลย2คูณเลยได้4 2 2 4 2คูณเลยได้10 2 5 10แบบนี้ใช่ไหมคะเรียบร้อยต่อไปลอง5กับ1ตัดกันได้อีกไหม แบบนี้ 5 กับ 1 แบบนี้ไม่ได้แล้วเนาะพอแล้วเนาะก็คือถ้าเหลือ 1 แบบเนี้ยก็พอละไม่ต้องไปจับคู่กับตัวไหนแล้ว มีอะไรตัดกันได้อีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราก็ตอบได้เลยนะก็จะเป็น3คูณ2 3คูณ5 3คูณ5แบบนี้นะส่วนด้วยจาก4เหลือ2เห็นไหมก็เป็น2คูณกับ1ก็คือตัวนี้ เราก็จะได้เป็น15ส่วน2ใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าให้ตอบอยู่ในรูปอย่างง่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแปลงตัวนี้แปลงตัวนี้นะ เป็นจำนวนคละถูกไหมคะเพราะมันเป็นเศษส่วนเกิน การทำก็คือเอา2หาร17 2หาร15 2เอาคูณอะไรได้15 2 7 14ใช่ไหมเหลือเศษ1แล้วก็ส่วน2แบบนี้ นะคะ โอเคต่อไปข้อ2เลยนะคะ ข้อ2เราไม่ต้องแปลง ให้เป็นเศษเกินแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นเศษเกินอยู่แล้วเห็นไหม ถ้าเป็นเศษเกินกับเศษเกินคูณกันแบบนี้หนูก็ทำได้เลยเนาะเขียนโจทย์ไปก่อนก็จะเป็น32คูณ15 32ส่วน15คูณกับ25ส่วน6นะคะ ก็เอาข้างบนคูณบนเลยก็จะเป็น32คูณ25ส่วนด้วย15คูณ6แบบนี้ใช่ไหม จับคู่ตัดเลยคู่ไหนกับคู่ไหนบ้าง ทีนี้เราไปเร็วๆแล้วนะถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากดู โจทย์เพิ่มเติมที่มันง่ายกว่านี้นะก็สามารถกลับไปดูคลิปก่อนได้นะคะเดี๋ยวครูนุ๊กแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ครูนุ๊กจับคู่เลยนะครูนุ๊กเห็นแล้วว่า15กับ25เนี่ยมีเลขที่มันตัดกันได้ ก็คือเลข5ใช่ไหมคะ5คูณอะไรได้25 5 5 25 5หาร13ได้5หาร15ได้3ถูกไหม ก้อนนี้โอเคแล้วเนาะ ต่อไปมีเลขอะไรตัดกันได้อีกไหม6กับ32ใช่ไหม6กับ32มีเลขอะไรที่หาร6และ32ได้ลงตัวบ้าง เลขอะไรคะ ลองเลข2ก่อนเนาะง่ายๆ2 2 2คูณอะไรได้6 2 3 6เอา2หารตัวนี้เหมือนกัน เอา2หาร32นะ2คูณอะไรได้3 2 1 2เศษ1ใส่ตรงนี้นะต่อไป2คูณอะไรได้12 2 6 12เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดกันเหลือ16นะคะ ครูนุ๊กลบตรงนี้นะ โอเคมีตัวอะไรตัดกันได้อีกไหม ลองดูนะตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เหลือ16 5 3แล้วก็3มีอะไรตัดกันได้อีกไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วเราก็ตอบเลยเนาะ ไม่มีแล้วก็ตอบเลยก็จะเป็น16คูณ5ส่วนด้วย3คูณ3ใช่ไหม ก็เอาคูณเลย15 16คูณ5ได้เท่าไหร่ตั้งเลยนะ16คูณ5 6 5 30 5 1 5ก็จะเป็น80ส่วน9ใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าเป็นเศษส่วนเกินต้องทำเป็นจำนวนคละใช่ไหม ต้องทำเป็นจำนวนคละก็คือเอาไปหารเอา9หาร80 9คูณอะไรได้80คะ9 8 72ใช่ไหม9 8 72 8ได้72ใช่ไหมเหลือเศษเท่าไหร่ ก็เหลือเศษ8แล้วก็ส่วน9ถูกไหมคะ แค่นี้เองเนาะ ต่อไปนะคะข้อที่3หนูจะเห็นนะว่าตรงนี้เป็น จำนวนคละแปลงให้เป็นเศษส่วนเกินก่อนเนาะคุณนุกเขียนโจทย์ก่อนนะ10ส่วน25คูณกับ4 3 12เดี๋ยวคุณนุกเขียนโจทย์ก่อนก็ได้3 3ส่วน4 10ส่วน25เหมือนเดิมเนาะ ไม่ต้องเขียนอะไร อันนี้ก็คูณกัน3 4 12 12บวก3เป็น15ส่วน4ใช่ไหมคะ ต่อไปคูณกันใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวคุณนุกเขียนก่อนอย่าเพิ่งเอาเลขมาคูณกันนะ ส่วนด้วย25คูณ4แบบนี้ใช่ไหมคะ จับคู่ตัดเหมือนเดิมเลย เป็น25กับ15ไหม ตัดง่ายๆเนาะ อันนี้ก็เอา5ไปหารใช่ไหมคะ5คูณอะไรได้15 5 3 15 5คูณอะไร25ก็คือ5 5 25ถูกไหม ก็ตัดได้แบบนี้เลยนะ ต่อไปเอาอะไรตัดกันอีกดี เห็นไหมตรงนี้10กับ4สามารถตัดได้ก็คือเอาเลขอะไรมาตัด เลข2ใช่ไหมเพราะ2สามารถหาร10แล้วก็4ได้ลงตัวก็2หาร4ได้เป็น2เอา2ไปหาร10ก็ได้เป็น5ใช่ไหมคะ อะไรตัดกันได้อีกไหมลองดูดีๆสิ มีเลขอะไรอีกคะ ยังมีอีกเลขนึงนะก็คือเลข5เห็นไหมตรงนี้เป็น5ตรงนี้ก็เป็น5ก็คือเราสามารถตัดกันได้ตลอดเลยเนาะถึงแม้ว่าเราเดี๋ยวจะตัดไปแล้วเราก็ยังสามารถตัดกันได้ต่อนะแต่ว่าต้องเป็นข้างบนกับข้างล่างเท่านั้นที่จับคู่มาตัดนะคะ ทีนี้ เลขอะไรที่สามารถหาร5กับ5ได้ลงตัวก็คือเลข5ใช่ไหมหนูก็เอา5หาร5 1 5 5 1 5จริงๆเมื่อกี้หนูอาจจะตอบเป็น5คูณ3ส่วนด้วย5คูณ2ไปเลยก็ได้นะแต่หนูต้องมาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ หารให้มันจบไปเลย เราต้องไม่จะได้ไม่ต้องไม่ทำเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เห็นไหมก็จะเป็น1คูณ3ส่วนด้วย1คูณ2เห็นไหมคะ หนูก็จะได้เป็น3ส่วน2เป็นเศษส่วนเกินอีกแล้ว เราก็แปลงเป็นจำนวนคละเนาะ เอา3หาร2หาร3ได้1เศษ1ส่วน2โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ